รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ เมืองไทยดีๆค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้อากาศดีๆนะคะ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนสละธานินนั่นเองค่ะ สวนสละธานินแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีผลไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างสละค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในของดีนะคะ เมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็ที่นี่ค่ะ นอกจากมีการชิมผลสดต่างๆแล้วนะคะ ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย คุณผู้ชมน่าสนใจมากๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมข้างในสวนนั้น เรามารู้จักเจ้าของสวนกันก่อนดีกว่าค่ะ
นายธานินใจห้าว ชาวอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เกษตรกรรายหนึ่งที่เปลี่ยนพื้นที่บางส่วนมาปลูกไม้ผลอย่างต้นสละ ซึ่งต้นสละเหล่านี้ทำรายได้สร้างเม็ดเงินให้กับเขาและครอบครัวได้ดีทีเดียวค่ะ และสามารถจำหน่ายได้ราคาตลอดทั้งปี พร้อมบอกเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของอาชีพเกษตรกรที่เขายึดเป็นอาชีพหลักจนถึงปัจจุบันนอกจากเงินทองที่ได้รับแล้วนะคะ ความสุขและความสบายใจก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มากกว่าเงินทอง
อาชีพเกษตรหรือว่าทำสวนสละ เริ่มจากทำสวนสละเนี่ยผมกลับมาก็ทำอยู่ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับเกือบเกือบสามสิบแล้ว ด้วย สถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่ผมออกจาก งานบริษัทมาปีนั้นปีวิกฤตต้มยำกุ้งปีสี่สิบนะครับ ตอนนั้นผมยังจำได้หลังจากที่ผมออกมาจากบริษัทเมื่อตอนปีสามสิบเจ็ด เพื่อนๆที่เขา ยังอยู่ในบริษัทเขาจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง วิกฤต การเงินในสมัยนั้นบางคนก็ต้อง ทำร้ายตัวเองบางคนต้อง ให้ออกจากงาน ตอนนั้นผมมาอยู่ได้ประมาณสักสองปีสามปีผมก็ได้เห็นความแตกต่างว่าดีที่ผมได้ออกมาก่อนทำให้เราได้เห็นความแตกต่างตรงนั้นว่านี่แหละคือการสร้างอาชีพเกษตรพอมาถึงตอนนี้ ยุคสถานการณ์โควิดยิ่งทำให้เราได้ สิ่งต่างๆได้ขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านอาชีพทางด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฐานะทางการเงินหรือว่าฐานะทางครอบครัวที่ว่ามันจะมีความเข้มแข็งดีกว่าความภูมิใจถือว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความสำเร็จด้วย ที่ตามมาคือมีความภูมิใจมากๆที่ว่าเราเองก็พยายามศึกษาหาความรู้ เพื่อมาประกอบอาชีพให้มัน สำเร็จได้ครับ
จากมนุษย์เงินเดือนในเมืองหลวงผันชีวิตมาเป็นเกษตรกรที่เมืองคอนที่ที่มีธรรมชาติไม่ได้หวือหวาเช่นเคยนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่โชคดีที่นายธานินเคยหยิบจับงานสวนมาบ้างจากที่ครอบครัวพ่อแม่มีความรู้ด้านเกษตรจึงไม่ยากนักที่จะสานต่อที่บ้านและการทำสวนจึงได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนับว่านานทีเดียวค่ะลองผิดลองถูกกันมาจนประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ
เหตุผลหนึ่งที่ผมได้เลือกสละ มาปลูกก็ ด้วยที่ว่าสละเป็นพืชที่มีการดูแลรักษาเยอะ แล้วก็สิ่งหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือ ผลไม้ สิ่งที่ผมต้องตัดสินใจปลูก เหตุผลหลักๆก็คือนอกจากขายผลสด สิ่งหนึ่งที่คิดว่ามีอิทธิพลต่อการตลาด หรือว่าเราสิ่งที่เราสามารถสร้างมูลค่าสร้างราคาผลผลิตขึ้นมาเองได้นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องปลูก ก็คือต้องสามารถแปรรูปได้เองได้ แล้วก็การแปรรูปเนี่ยพยายามคิดว่าสิ่งที่ไม่ว่าเป็นผลไม้ชนิดไหนถ้ามีช่องทางแปรรูปได้เยอะนอกจากขายผลสดแล้วนี่คือเป็นตัวช่วยหรือว่าตัว สามารถทำให้ราคาผลผลิตของเราไม่ตกต่ำจากเดิมพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสวนยางพาราครับแต่ด้วยที่เห็น ผมมองอนาคตถึงว่า สละกับยางพารา สละเองเราสามารถ ตั้งราคาเองได้แต่ยางพารานั้นคือเราไม่สามารถตั้งราคาเองในเรื่องราคา การขายครับ ก็เลยคิดปลูกสละให้เป็น ยึดเป็นอาชีพหลักครับ
เราเข้ามาในสวนสละธานินเป็นช่วงที่ผลผลิตไม่เยอะมากนัก แต่ก็พอให้เห็นอยู่บ้าง บางต้นมีผลผลิตที่พอเก็บเกี่ยวได้ เมื่อมองรอบๆสวนก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ ทั้งน้ำและดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นสละเหล่านี้ให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาโดยตลอด เนื่องจากเจ้าของสวนดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทั้งน้ำปุ๋ยและการกำจัดศัตรูพืชต่างๆ จึงไม่แปลกใจเลยทำไมสวนสละแห่งนี้ถึงมีผลผลิตได้ตลอดทั้งปีค่ะ พันธุ์สละหลักๆของที่นี่มีทั้งสละพันธุ์เนินวง พันธุ์สุมาลี ซึ่งพันธุ์เนินวงจะเป็นผลผลิตหลักที่ขาย ซึ่งก็ขายได้ทำให้มีรายได้ทุกเดือน
ตอนที่ว่าเริ่มสละเข้ามาในภาคใต้เขาก็จะปลูกสายพันธุ์เนินวงก่อนแต่ด้วยสายพันธุ์เนินวงเนี่ยเขาจะมีข้อด้อยตรงที่ เขาจะมี เนื้อดำเนื้อยุบในช่วงหน้าฝน ส่วนสุมาลีภาคหลังที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมา รสชาติเขาจะมีความโดดเด่นตรงที่เขามีเนื้อที่หวานเข้ม แต่ข้อด้อยของเขาคือเขาจะมีเม็ดโตกว่าเนินวงหน่อยนึง แต่ในส่วนสุมาลีเนี่ย ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ลูกค้าเองเขาก็นิยมทานเพราะว่าเขาจะมีรส หวานหอมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ เวลาเราเอาไปแปรรูป แปรรูปนี่เนื้อของ สายพันธุ์นนวงนั้น ถามว่าแปรรูปเป็นลอยแก้วได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องเนื้อดำของเขาเวลาเราเอามาทำ ลอยแก้วแล้วเนื้อเขาจะ ดูแล้วมันไม่สวยก็เลยหันมาใช้สายพันธุ์สุมาลี เป็นสายพันธุ์ที่ว่าเอามาทำสละลอยแก้วได้ดีกว่าครับอย่างต้นข้างๆที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเป็นสายพันธุ์สุมาลี ลักษณะเมื่อเราถ้าเราเห็นที่ ขายวางขายอยู่หน้าร้านว่า เราจะมองออกได้ยังไงว่าอันนี้เป็น สุมาลีหรือว่าอันนี้เป็นนนวงก็คือลักษณะสีผลอย่างนนวงเนี่ยเขาจะเป็น สีออกคล้ำๆกว่า สุมาลีสุมาลีนี่ อีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะทรงผลเขาจะกลมแบบป้อมๆส่วนสายพันธุ์นนวงนี่เขาจะมีลักษณะ ทรงยาวกว่าทรงรีกว่าของ สายพันธุ์สุมาลีครับแล้วก็ถ้าเราแกะเนื้อข้างในก็คือนั่นแหละที่ผมบอกไปตอนแรกว่า สายพันธุ์นนวงเขาจะมีลักษณะที่เป็นเนื้อดำๆบ้างในบางครั้ง ดินบริเวณนี้ก็คือ ก็เหมาะสมที่จะปลูกสละเพราะว่าสละเองเขาก็ชอบเป็นลักษณะเป็นดินร่วนแล้วก็หลักๆก็คือ พื้นที่ที่เราจะปลูกสละ ผมบอกว่า พื้นที่นั้นต้อง มีน้ำใช้ตลอดปีเพราะว่าสละเองเมื่อเข้าหน้าแล้ง สละเองเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตทั้งปีเมื่อเข้าหน้าแล้งเองเราก็ต้อง ให้น้ำซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องให้จนชุ่มจนแฉะแต่คือต้องมีการให้น้ำสม่ำเสมอครับการปลูกถ้าเกษตรกรหรือว่าผู้สนใจ สนใจอยากจะปลูกสิ่งหนึ่งที่ เข้ามาตัดสินใจ ว่าจะปลูกดีหรือไม่ปลูกดีคือตัวของเกษตรกรเองว่า เรามีเวลาไหมที่ ต้องทำงานจำเจทำงานจำเจได้ไหม ลักษณะพวกนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะต้นลักษณะของผลเนี่ยจะเห็นได้ว่าสละจะมีหนามทุกส่วน เมื่อเราลงปฏิบัติงานแล้วเนี่ย เราสามารถปฏิบัติงานทนต่อ สภาพของ อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นหนาม ตำ พวกนี้ก็ต้องเกิดอยู่ได้แล้วเกิดขึ้นได้ เราเองสามารถทนอยู่ตรงจุดนั้นได้ไหมถ้าเราทำได้เรามีเวลาพอ ก็พื้นที่ ถึงแม้น้ำจะท่วมขังเล็กน้อยถ้า เราปลูก ต้องการปลูกจริงๆก็สามารถปลูกได้ขอให้เป็น ลักษณะดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายพวกนี้ก็ยังได้ครับทั้งสุมาลีและนนวงเขาจะชอบ แสงแดดไม่จัดคือประมาณสัก หกสิบหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็สามารถอยู่ได้ถ้าเป็นสายพันธุ์นนวงนี่ ข้อด้อยของเขาอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราปลูกกลางแจ้งนี่ มักจะใบเขามักจะแห้งใบมักจะเสียในช่วงหน้าแล้งส่วนสายพันธุ์สุมาลีนี่การทนแดดทนแสงเนี่ยเขาจะทนได้กว่าสายพันธุ์นนวง
กว่าจะมาเป็นต้นสละที่ให้ผลผลิตแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าไม่ใช่เรื่องยากเช่นกัน เราสามารถนำเทคนิควิธีการจากสวนสละธานินไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ ช่วงออกดอกและมีผลต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพราะถ้าเห็นศัตรูพืชและโรคพืชเข้ามาก่อกวน คือไม่ได้การแล้วต้องรีบกำจัด ก็จะมีการใช้ชีวภัณฑ์ต่างๆเข้ามาฉีดพ่นเพื่อป้องกัน ซึ่งสารชีวภัณฑ์ก็จะมีประสิทธิภาพต้องฉีดในเวลาที่เหมาะสมด้วย
ปุ๋ยสละนี่ก็คือจะ สำคัญเลยหลักๆนอกจากที่ เราเก็บผลผลิตแล้ว เราก็ต้องมีการบำรุงดูแลรักษาเรื่อง ปุ๋ยส่วนมากก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยหมัก หรือว่า จะสลับกับปุ๋ยเคมีด้วยส่วนหนึ่งปุ๋ยเคมีส่วนมากจะใช้ สูตรเสมอไม่ว่าเป็นสิบห้า สิบห้า สามตัวหรือว่าสิบหก สิบหก สามตัวครับ ส่วนน้ำก็คือถ้าหน้าแล้งก็คือสามารถต้องลดทุกวันหรือว่าลดวันเว้นวันแต่ไม่ต้องถึงกับ ชุ่มมากครับดอกที่เรามีการผสมเกสรเสร็จ ตั้งแต่วันผสมเกสรก็สำหรับสายพันธุ์สุมาลีก็คือ แปดเดือนส่วนสายพันธุ์นนวงก็เก้าเดือน เก็บผลผลิตได้แล้วก็ หลักๆอันนี้คือเฉพาะของที่สวน นอกจากที่ว่าเราจะ ก่อนจะตัด หลักๆเราก็ต้องมีการชิมรสชาติก่อนเพราะว่า ต้นสละเอง แต่ละ จุดแต่ละที่ที่เขาปลูกบางต้น ได้รับน้ำอาหารไม่เหมือนกันบางต้นได้รับแสง แสงแดดอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกัน พอการได้รับ ปัจจัยต่างๆพวกนี้ไม่เหมือนกันแล้วผลผลิตเองเขาก็ อาจจะ ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวเช่นบางต้น วันเวลาผสมเดียวกันแต่เขาอาจจะเก็บเกี่ยวได้ก่อนหรือว่าบางต้นอาจจะเก็บเกี่ยวได้ล่าช้าไปนิดนึงนั่นคือหลักๆเราก็ต้องสุ่มชิมเป็นหลักครับ
นี่เป็นสละพันธุ์สุมาลีนะคะของสวนสละธานินค่ะก็มีคุณภาพมากๆเลยนะคะก็มีการจัดการที่ดีค่ะนอกจากจะรับประทานผลสดแล้วก็ชิมฟรีได้ที่สวนแล้วนะคะที่นี่ค่ะก็ยังมีการแปรรูปเป็นอาหารหลากหลายชนิดค่ะนี่เลยค่ะพี่จิตรแล้วก็พี่ธานินรอเราอยู่แล้วค่ะ เย้นี่สละนี่จะทำอะไรบ้างคะวันนี้
อันนี้เมนูสุดฮิตของร้านค่ะ
สูตรเด็ดของที่ร้านเลยเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะยำสละค่ะยำสละใครมาต้องสั่งค่ะ
ต้องสั่ง
ค่ะ
มี อุปกรณ์อะไรบ้าง
มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีถั่วฝักยาว มีน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
สูตรพิเศษของทางร้านเลยเป็นสูตรเฉพาะนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ มีข้าวโพดต้ม มีพริกสดตำ
ค่ะ
มีเนื้อสละที่คว้านเมล็ดแล้วค่ะ
อ๋อนี่ที่พี่ธานินกำลังควานอยู่ก็มาเป็นอันนี้
ใช่ ค่ะ มีมะนาวแล้วก็มะเขือเทศ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ
แล้วน้ำปลางั้นเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อันดับแรก เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ
อืม
อันนี้เอารสกลางๆแล้วกันนะคะ
กลางๆอันนี้คือลูกค้าสามารถ
สามารถกำหนดได้ค่ะ
บอกเราได้ อืม
กำหนดได้ เสร็จแล้วก็ ใช้น้ำยำค่ะ น้ำยำ
อันนี้หนูสามารถช่วยอะไรได้บ้างคะนี่
<laughs> เดี๋ยวช่วยหยิบถั่วฝักยาวเลยค่ะหยิบช่วยหยิบถั่วฝักยาว
หรือว่า ช่วยหยิบอ๋อโอเค ถั่วฝักยาวคืออันนี้นี่นะคะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วย
ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวใส่เลยค่ะ
ใส่เยอะไหมคะหรือทั้งหมด
ใส่ ใส่สักครึ่งหนึ่งค่ะ
อ่ะสักครึ่งหนึ่ง โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้มะนาวค่ะ
มะนาว
มะนาวค่ะ มะนาว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่จิตรบีบนะคะ
ค่ะ มะนาวสองกีบค่ะมันจะได้แซ่บแซ่บ
อืมแสดงว่าถ้ามาที่ร้านแบบนี้ก็คือมีเมนูอะไรบ้างคะที่ให้ลูกค้าได้มาชิมกัน
มีสละทรงเครื่องด้วยค่ะ
อืม
มีสละทรงเครื่องแล้วก็น้ำสละปั่น อันนี้คือ
น้ำสลัดปั่น
ค่ะ
อ๋อ แล้วสละร้อยแก้วอะคะอันนี้คือมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ
อ้าวนี่ไงสละปั่นมาพอดีเลยขอบคุณค่ะ
ใช่
โอ้ นี่เป็นน้ำสละปั่นใช่ไหมคะที่ขายดีเรียกได้ว่าขายได้ทุกวันไหมคะเมนูนี้
ค่ะ ขายทุกวันเลยค่ะ
ขายทุกวันโอ้น่าทานมาก
โดยโดยการจะทำที่เอาเนื้อแล้วก็ใส่ฟรีซเอาไว้
ๆค่ะ
ช่วงที่มีผลไม้เยอะๆ
ได้ค่ะ
เป็นการเก็บผลผลิตไม่เสียหายค่ะ
ค่ะ งั้นวางไว้ก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว ชิมอันนี้ก่อนแล้วค่อยทานน้ำ
อ่าค่ะมะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศใส่เลยค่ะใส่หมดเลยค่ะ
เอาหมดเลย
ค่ะ ขออ่าสละค่ะเอาเนื้อสละมา
สละ อันนี้เนื้อสละอันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้พันเนินวงค่ะ
พันธุ์ อันนี้เนินวง
ค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันค่ะ
เริ่มหอม
<laughs> ใช่ไหม
เริ่มเริ่มหอม
ใช่ไหมอ่ามีช้อนชิมด้วยค่ะมีช้อนชิมด้วยตอนืนี้เราชิมรสดูก่อนค่ะ
กลิ่น อ ม
ใช้
มีอะไรเพิ่มไหมคะข้าวโพดอ๋อ
อ่าใช้ช้อนเดี๋ยวค่ะ เราจะชิมน้ำมันก่อนว่า
ข้ามขั้นตอนไปนิดนึง
แซ่บหรือยังคะแซ่บหรือยัง ชิมน้ำนิดนึงว่าแซ่บหรือยัง
อ่ะให้หนูชิมนะ ว่าถูกปากเราหรือยัง
ค่ะว่าเผ็ดหรือยังจะได้เพิ่มได้ค่ะ
อืมขออนุญาตชิม อืม
เพิ่มอะไรไหมคะ
ไม่เพิ่มค่ะ
อ่าไม่เพิ่มใช่ไหมเพราะมันมีน้ำยำสูตรพิเศษ
ไม่เพิ่มไม่เพิ่มอร่อยใช่ค่ะอร่อย
ทีนี้ก็ใส่ข้าวโพดเลยค่ะ ใส่ข้าวโพด
ข้าวโพดไป
อ่าข้าวโพดคลุกเคล้าแล้วก็เดี๋ยวใส่จัดใส่จานเลยค่ะจัดใส่จาน จะโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อืม
ท่านี้ก็แซ่บละ น้ำมาทำ เม็ดเม็ดของสละทำไมต้องคว้านเพราะว่าน้ำยำอ่ะมันจะเข้าไปแทรกอยู่ตรงกลางมันจะกินแบบ
อ๋อเวลาแบบทานสลัดปุ๊บก็จะได้แบบว่าเหมือนรสชาติของ
<laughs> ใช่ได้รสชาติค่ะ ค่ะ
น้ำสูตรเฉพาะของที่ร้านด้วย
ค่ะจะได้สูตรนี้ค่ะ
กิน อันนี้ควานเรียบร้อยเลยใช่ครับตรงนั้น แล้วเวลาแบบลูกค้ามาแบบเนี้ยค่ะ จะ เอ่อมีทานตลอดทั้งปีไหมคะแบบนี้
มีค่ะ ไอ้นี่จะมีทั้งปีค่ะ
สละสดในบางช่วงที่สละสดไม่มีเราก็มีสละแปรรูปไม่ว่าจะเป็นสละลอยแก้วหรือว่าน้ำสละปั่นนี่คือมีตลอดทั้งปีครับ
น่าทานไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ฉนนราคาแค่เจ็ดสิบบาทเองค่ะ
เจ็ดสิบบาทโห
ค่ะ
เยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วน่าทานมากๆด้วย แล้วเป็นสละที่เนี่ยเลยค่ะ สละก็คืออยู่ในสวน แล้วตรงนี้ก็คือทำสดๆ แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ชิมเลย
ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะจัดให้ชิม
พูดถึงสละลอยแก้วนิดนึงค่ะ สละลอยแก้วนี่คือยังไงบ้างคะ
สละลอยแก้ว ขั้นแรกเราก็คัดเลือกผลผลิตที่ อายุประมาณสักเจ็ดเดือน ถ้าถ้าต่ำกว่านี้ก็คือรสชาติเขาจะไม่ ไม่ได้ที่คือจะมีรสชาติฝาดปนเยอะก็เอามา แยกออกเป็นลูกเป็นลูกแล้วก็ทำความสะอาดล้างเสร็จแล้วก็มา มาแกะมาแกะเปลือก แกะเปลือกเสร็จแล้วก็เราก็ ล้างอีกรอบนึง ในก่อนที่ว่าจะคว้าน พอคว้านเสร็จแล้วก็ ต้ม น้ำเชื่อม
อืม
ต้มน้ำตาลคือเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็เอาสละที่เราคว้านเสร็จแล้วก็ เติมเกลือหน่อยหนึ่งในน้ำเชื่อมแล้วก็
ใส่เนื้อสละที่ค้าง
ใส่เนื้อสละ
ค่ะ
วางไว้ให้พอเดือดแล้วก็ ปิดแก๊สแล้วก็ ยกลงเพื่อให้มันเย็นแล้วก็ บรรจุใส่ภาชนะครับ
อืม คือถ้าไม่มีผลสดหรือว่าช่วงไหนที่ผลสดน้อยแบบนี้ค่ะ ถ้าจะมาที่ร้านคือมีเมนูนี้ตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
ใช่ครับจะมีสละแปรรูปจะเป็น
อ๋อ
ลอยแก้วหรือว่าเด่นที่สุดที่นี่แล้วก็ เป็นเมนูที่แนะนำเป็นเมนูที่ลูกค้าติดใจก็คือน้ำสละปั่นครับ
นี่
หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ใครจะอดใจไหวนะคะ ต้องลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหน สดชื่นแค่ไหน รสชาติหวานอมเปรี้ยวกลมกล่อม ใครที่สนใจสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วยิ่งสละลอยแก้วแช่เย็นไว้ทำงานมาเหนื่อยๆหยิบออกจากตู้เย็นทานได้เลย น่าจะช่วยหายเหนื่อยได้เยอะเลยค่ะ สำหรับประโยชน์ของสละหลักๆจะช่วยอาการกระหายน้ำและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ ช่วยบำรุงและรักษาสายตาป้องกันอาการตาบอดตอนกลางคืน ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง สละเป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมน้ำหนัก ช่วยบำรุงและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงเลือด ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยป้องกันอาการหวัด บรรเทาอาการไอ และก็ประโยชน์อีกมากมาย ถือว่าสละเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่น่ารับประทานมากๆค่ะ
นี่เป็นสละผลสดนะคะ ที่เก็บมาจากสวนแล้วก็มาวางขายที่หน้าร้าน อันนี้ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
กิโลกรัมละแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
อ่าใช่ครับทั้งสองสายพันธุ์เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก็สุมาลีก็ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็อยากให้ลูกค้า ได้เข้าถึง ทั้ง สองพัน เราก็ขายในราคาเดียวกันก็คือแปดสิบบาทครับ
ค่ะ นอกจากวางขายที่หน้าร้านมี ส่งขนส่งออเดอร์ไปที่อื่นไหมคะตรงนี้
อ่าครับปกติ เราก็มีขายทางออนไลน์ด้วย แต่ว่า ช่วงนี้พอดีผลผลิตมันเริ่มน้อยก็มีวางขายเฉพาะหน้าร้านอยู่ เป็นบางครั้งบางคราวถ้าผลผลิตเยอะเราก็สามารถตัดส่งขายออนไลน์ครับ
ถ้า ผลผลิตเยอะอย่างเงี้ยสามารถสั่งได้ที่เพจไหนบ้างคะ
ชื่อเพจสวนสละธานินครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ครับ
ค่ะ นอกจากสลัดแล้วยังเห็นเป็นฝรั่งกิมจูด้วยตรงนี้ก็คือที่สวนด้วยไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตจากสวนเช่นกันครับอันนี้เพิ่งเก็บมา ของเราเนี่ยจะเก็บมา วันต่อวัน
ค่ะ
เพื่อเอามาวางจำหน่ายไว้หน้าร้านครับ
ค่ะ มาที่นี่นะคะ สวนสละธานินค่ะ ได้รับประทานสละแล้วแถมยังมีการแปรรูปเป็นสละลอยแก้วและสละทรงเครื่องด้วย น่ารับประทานมากๆเลย ก็ใครนะคะที่มาเที่ยวที่อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือว่าต้องมาแน่ๆก็คือวัดเจดีย์หรือว่าวัดตะไคร่หรือวัดไอ้ไข่ค่ะ ก็สามารถแวะมาที่สวนได้ ที่นี่ห่างจากวัดประมาณกี่กิโลคะ
สามกิโลกว่าๆครับ
ประมาณสามกิโลกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะคะอ่ะหมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันแล้วก็แขกผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมมาเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี